ทบทวนโอวาท สภาธรรมกายสากล วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มนุษย์ เมื่อมีความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็ไปสิงอยู่ในใจแล้ว ความคิด คำพูด การกระทำ ก็แปรปรวน ทรัพยากรในโลกนี้เป็นของกลางๆ ที่จริงจะต้องมาแบ่งปันกัน เพื่อใช้ทรัพยากรนั้นให้เกิดประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ เพื่อให้ทุกคนได้แสวงหาสันติสุขภายใน แสวงหาธรรมะภายใน เมื่อทุกคนเข้าถึงสันติสุขภายใน สันติภาพภายนอกก็จะเกิดขึ้น แต่พอความโลภเข้าไปสิง ความคิดก็แปรปรวน ซึ่งมีคนเพียงไม่กี่คน ที่ความคิดแปรปรวน อยากได้ผลประโยชน์ พอผลประโยชน์ขัดกัน ก็เกิดการทะเลาะกัน ใครมีอำนาจ มีเทคโนโลยีที่ที่ดีกว่า ก็เข้าไปบังคับ เพื่อที่จะเอาผลประโยชน์นั้น คือแทนที่จะเอาบ้าง เล่นจะเอาหมด จึงเกิดปัญหา เมื่อปัญหาเกิดขึ้น ใครที่สู้ไม่ได้ ก็ผูกเจ็บ ผูกพยาบาทไว้ในใจ พอผูกพยาบาทก็หาโอกาส พอหาโอกาสได้ ก็ได้โอกาส พอได้โอกาสการทำลายล้าง การล้างแค้น เอาคืนก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น มีวิธีเดียวเท่านั้นคือ ต้องระงับด้วยการไม่จองเวร เพราะถ้าผูกเวรกัน มันก็ไม่จบ เกิดเป็นวัฏจักร กิเลสกรรมวิบาก กิเลสกิเลสทำให้คิดแค้น คิดแค้นก็ต้องล้างแค้น พอล้างแค้นก็มีผล พอมีผลก็ไปเสวยทุกข์ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่ตัดวิบาก จะตัดวิบากได้ ต้องไม่ล้างแค้น ต้องเลิกจองเวรกัน ให้อภัย แล้วก็ปรองดอง มนุษย์ควรจะรักใคร่กัน เพราะ ทั้งคู่ ไม่ใช่ศัตรูที่แท้จริง แต่ถูกกิเลสบังคับ ย้อมจิตหุ้มจิตเอาไว้ ให้มีความเห็นผิด จำผิด รู้ผิด เข้าใจผิด ก็เลยเป็นศัตรูกัน แต่ศัตรูที่แท้จริงก็คือพญามาร ที่เขาสอดผังอวิชชามา ซึ่งประกอบด้วย ความโลภความโกรธความหลง เข้ามาครอบงำมวลมนุษยชาติ แล้วก็เอาผลประโยชน์มาล่อบ้าง ให้มีความโลภ ถ้าไม่ได้ ก็โกรธ พยายามหาทางเอาให้ได้ ด้วยความหลงคือโมหะ ความโลภความโกรธความหลง ก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ศัตรูที่แท้จริง ไม่ใช่มนุษย์ต่อมนุษย์ แต่ว่าเป็นพญามาร กิเลสอาสวะคือเครื่องมือของพญามาร เราต้องขยัดให้สิ้นไป ให้หมดไปอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา แต่ที่จะเข้าใจอย่างนี้ได้ก็มีไม่มาก หรือบางทีไม่รู้เลย เมื่อไม่รู้เลยก็ลบกันเอง ก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ หาทางออกไม่จบ เพราะฉะนั้น ต้องเลิกจองเวร แล้วก็หันมาปรองดองกัน ทบทวนโอวาทวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อาทิตย์ใกล้อัสดงเสียงปียังคงกังวานสถานก้องไป ในหัวใจไกลออกไปทั่วทั้งลา เราจะปิดตำนานที่มีแต่ทุกข์ทรมานด้วยการประหารกันเอง เมื่อสงครามภายนอกแก้ปัญหาโลกไม่ได้ ผู้ชนะไม่ได้ชื่อว่าผู้กล้าที่แท้จริง
ผู้ชนะไม่ได้ชื่อว่าผู้กล้าที่แท้จริง
เธอเคยได้ยินหรือไม่ว่ามีสงครามภายในที่สนามรบอยู่ในดวงใจเรา
เป็นต้นเหตุแห่งปัญหาที่แท้จริง
ใครหยุดใจไว้ที่กลางกายได้ก็ชนะ ผู้ชนะสงครามภายในได้คือ ผู้กล้าที่แท้จริง
ผู้ชนะสงครามภายในได้คือ ผู้กล้าที่แท้จริง
ผู้ชนะสงครามภายในได้คือ ผู้กล้าที่แท้จริง ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้เลินเล่อเผลอทุ แห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพานมารบีทา ท่านให้ ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเผลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน
ธุ
<laughs>